สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตคนเราเนาะ ความชอบไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็สะสมของไม่เหมือนกันนะคะ อย่างทยอก็จะชอบสะสม เป็นพวกแบงค์ พวกเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญที่ระลึก 60 ปีครองราชย์60 ปีนะคะ ของพ่อหลวงร9นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ราชาภิเษกบรมราชาภิเษกนะครบ 50 ปีเช่นกันนะคะ แบบเป็นความชอบแล้วก็จะชอบสะสมแบงค์เก่าๆ อันนี้แบงค์70 บาทนะคะ ก็จะมีพวกเหรียญแบงค์รุ่นเก่าๆที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ชอบแบงค์เก่าๆ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ เราชอบดูเราก็ชอบมาเปิดดู รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่รู้สึกจะพิมพ์มาผิดนะคะ ผิดมาตรงที่ว่าหางม้าจะไปอยู่ตรง พูดไม่ใช่พูดราชาศัพท์นะ หางช้างจะไปติดอยู่ที่จมูกของพ่อหลวงร9นะคะ ก็แบงค์50พวกแบงค์50รุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วก็เลยชอบเก็บ ก็จะชอบเก็บแบงค์ยี่เนี่ยเลขตองส่วนมากจะมีเลขตองเลขท้ายลงด้วย9นะคะ นี่ดูแล้วมันมีเสน่ห์สวยงามนะคะ นี่ก็ตอง9นะคะเป็นคนชอบเลข เนี่ยจะชอบเลขตอง9นะคะ เป็นเลขตองนะคะ นี่ค่ะเลข9ลงท้ายนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นที่ทรงเจ้าตากสินเนาะทรงหลังช้างที่สู้รบกันกับ พม่านะคะนี่ไหมคะ จะชอบส่วนมากจะชอบเลขตองท้ายนะคะ คุณชอบเลขตอง นะคะอันนี้ไม่ใช่ตองแต่หมายถึงว่ามันแบงค์เขาไม่ผลิตแล้วก็จะเก็บไปดู นี่ค่ะจะเป็น เห็นไหมคะ จะมี ที่ว่าท่านไปไหนไปไหนอะไรเงี้ย ก็พอร9อันนี้ก็ จะเป็น รุ่น ไอ้นั่นน่ะ ครองแผ่นดินนะคะ เราจะอยู่ครองแผ่นดินโดยธรรมอะไรเงี้ย อย่างว่างๆก็ชอบมาเปิดดูนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่ ใครจะว่าโรคจิตก็โรคจิตเนาะ ชอบดูแบบ เวลาเขามีผลิตออกมาว่ารุ่นที่อะไรเงี้ย ชอบเก็บสะสมไว้นะคะ พ่อ ร.5 กับพ่อ ร.9 เสด็จพ่อ ร.5 พ่อ ร.9 นะคะ แล้วก็ อันนี้รุ่นนี้จะเป็นด้านหลังจะเป็นที่ว่างานเป็นแบงค์พิเศษ อันนี้คือเจ้านายเขาให้เก็บเป็นที่ระลึกค่ะ เขาให้มา จะเป็นพวกแบงค์นี่เห็นไหมคะ มี 99 เป็นคนชอบเลขตองเลข 9 ไง เนี่ยเลข 9 เลข 88 เลข 00 อะไรเนี่ยลงท้ายอย่างเงี้ยค่ะ นี่ตอง 9 นะคะ เป็นคนชอบเก็บ อันนี้ก็เป็นเลข 6767 อะไรเงี้ย อันนี้เป็นเหรียญเกาหลีเขาให้มา ก็เก็บไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ของพ่อ ร.10 ท่าน ร.10 แล้วก็จะมีแบงค์ 50 ส่วนมากแบงค์ 50 จะเก็บถ้าใหม่ๆนะคะ เพราะว่าที่ร้านนี่เขาจะแลกเนี่ย มีแบงค์ 20 ที่มีเสด็จพ่อ ร.9 ด้วย มีรัชกาลที่ 10 นะคะ อันนี้จะมีเป็นพ่อ ร.9 ก็เก็บไว้ บางทีไม่ใช่เลขตองก็ชอบก็เก็บ อันนี้ก็แบงค์ 60 บาทนะคะ 60 บาทเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเหรียญนะคะ